รสชาติดีจริงๆแต่ว่าที่สำคัญที่สองข้างทางก็แค่เราก็เคยไปรับประทานนะของกิน
ไหนเดินไง
นะคะของหวานเป็นอีกแหล่งหนึ่งนะคะคนชอบคืออย่าไปตอนหิวนะถ้าไปตอนหิวนี่หายนะเลย
เดินไปหน้าประตู ประตูพ่อโอ๊ต
จัดสรรกระเพาะให้
พอแล้วค่ะ
ไม่พอเอาใหม่เอาใหม่
เอาตาเดินตายายเดินนั่งนะ
ไม่กลัวแต่กลัวแบบอิ่มแล้ว
โอ้ไหนแฟชั่นอยู่ไหนอะ
เรากินไม่ได้เลยนะกลับมา
บ้านฉันไม่ใช่
อ้าว
นั่นคืออีกแหล่งหนึ่งที่
ก็แฟชั่นคนแก่อะ
ชาวผู้เฒ่าเลย
เยอะนะคะส่วนของดิฉัน
แฟชั่นคนแก่อะ
อ่ะไปตองเดินแฟชั่นโชว์ยายหน่อยเร็ว
หมูย่างอะไรรสชาติ
อ่ะยายดูนะไปตองเดินแฟชั่นนะ ถ้าแฟชั่นเป็นยังไงลูก
เดี๋ยวพากินแปลกๆแล้วค่ะเพราะว่าหมูปิ้งธรรมดา
อ่าไปหน้าประตูพ่อโอ๊ต
ซีอิ๊วหมักน้ำตาลอะไร
พอแล้วค่ะ
อีกนิดนึงอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอีกท่าหนึ่ง
รสชาติแบบคนที่ชอบทานอย่างเช่นพวกลาบวาซาบิแกงน้ำพริกเผา
อ่า ไปหน้าพัดลม
ทำอะไรทานก็ส่วนใหญ่ก็คือว่าคนไปอาหารญี่ปุ่น
พัดลมอยู่นู่น
หมูปิ้งแบบนี้แหละค่ะมันสามารถที่จะมีรสชาติแบบวา
อ่าไปหน้าตา
ต้มยำ
พอแล้วค่ะ
อีกหน่อยหนึ่ง
ก็บอกว่าไปเลยนะคะ ที่ถนนคนเดินถนนบัวลายช่วง
ไม่ใช่เดินอ่ะนี่วิ่ง
จะมีร้านนี้แหละค่ะหมูปิ้งกว่าสิบรสทีเดียวนะคะ
อ่าพอ
หรือว่าคุณเหนียวเป็นเจ้าของเปิดมาห้าเดือนแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะนับไปนับมามี